เกมเกมนี้น่าจะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการที่จะนำไปใช้สู่สู่กระบวนการเรียนรู้ในวิถีกระบวนการที่ที่ทำอยู่ TRANSFORMATION GAME เนี่ยจะเป็นเกมที่เหมือน จำลองทางเดินชีวิตของของผู้เล่นเกมแต่ละคนในระหว่างที่เดินเกมไปเนี่ยผู้เล่นก็จะได้เหมือนเป็นสะท้อน เกมจะเหมือนเป็นกระจกที่สะท้อนให้ผู้เล่นได้เห็น ความจริงบางอย่างในหลายๆด้านของตัวเองที่อาจจะละเลยไปบ้างหรืออาจจะลืมไปเช่นในเรื่องของด้านศักยภาพอะไรบางอย่างที่ตัวเองเคยมีอันนี้เป็นต้นแล้วก็ในเรื่องของอาจจะเป็นเห็นหนทางใหม่ๆในการที่จะนำพาชีวิตของตัวเองให้ไปสู่เป้าประสงค์ข้างหน้าด้วยอันนี้คือตัวอย่างเล็กอันหนึ่งที่ที่จะทำให้ผู้เล่นได้เห็น ผู้เล่นเนี่ยจะต้องตั้งเป้าประสงค์ในการเล่นเพราะฉะนั้นสามารถเล่นในทุกรูปแบบจังหวะชีวิตเช่นถ้าเป็นเด็ก รุ่นใหม่ๆที่ต้องการจะรู้ว่าเอ๊ะอนาคต หรือจะเป็นยังไงอะไรที่จะเหมาะสมกับตัวเองก็สามารถตั้งโจทย์ของตัวเองได้ในการเล่นหรือถ้าเป็นวัยที่ทำงานแล้ว มีอุปสรรคชีวิตในการทำงานที่เกิดขึ้นเราก็สามารถเอานั้นเป็นโจทย์ตั้งเป้าประสงค์เกี่ยวกับงานเพื่อให้เกมได้ช่วยค้นหาว่าอะไรคืออุปสรรค ที่มันขวางกั้นเกี่ยวกับการทำงานหรืออะไรจะเป็นศักยภาพที่จะช่วยให้เราตอบโจทย์ในการทำงานได้นะครับและแม้กระทั่งเรื่องของครอบครัว ปัญหาชีวิตเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัวอาจจะเป็นพี่น้องสามีภรรยาอะไรต่างๆพวกนี้ก็สามารถเอามาเป็นโจทย์ได้เพราะฉะนั้นเกมเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ทั้งหมดกับผู้เล่นทุกแบบนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะตั้งเป้าประสงค์โจทย์ของแต่ละคนได้เลย เพราะว่าถึงแม้ผู้เล่นที่จะมาร่วมกันแต่ละแต่ละคนเนี่ยมีโจทย์เป้าประสงค์แต่ละคนต่างกันแต่เกมจะนำพาให้แต่ละคนได้เห็นว่าเออเป้าหมายที่เราตั้งเป็นโจทย์ไว้เนี่ยมันจะมีคำตอบออกมาอย่างไรในเกมครับ ถ้าเป้าประสงค์ที่เป็นในเรื่องของของทำงานกับตัวเองเพื่อความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนี่ยเช่นความทุกข์ในเรื่องของงานในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเกิดเขาสามารถเอาสิ่งเหล่านี้ เกิดความตระหนักรู้และไปแก้ไขปัญหาของตัวเองได้มันก็มีส่งผลต่อชีวิตของเขาต่อสังคมอันนี้เป็นเป็นเรื่องของปัจเจกชนแต่ถ้าเป็นคนซึ่งทำงานด้านสังคมโดยเฉพาะเขามีปัญหาหรือติดขัดอะไรที่เป็นเป็นโจทย์ของเขาเนี่ยเขาสามารถที่เอาโจทย์ในเรื่องของเป้าประสงค์ในการทำงานด้านสังคมมาเป็นเป้าได้ แล้วเขาจะได้ค้นค้นพบคำตอบก็สามารถที่จะนำพาสู่การเปลี่ยนแปลงสังคมต่อไปได้ครับ